มาดูคำต่อไปในหน้านี้นะครับนั่งยองยองนั่งยองยองนะครับคำแรกอ่าเป็นอักษรนอนหนูนะครับนอนหน,นาางงูไม่านอากาศงองงูไมเอกหรือก็คือนอนหนูสระอะนั่นเองนะครับนออะงอนังนออะงอนังไมเอกนั่งนออะงอนังเอกนั่ง คำต่อไปยอ,อยักษ์อออ่างงองูซึ่งอออ่างนี้ก็คือสระอ,อนั่นเองนะครับสะกดก็คือยอองยองอออองอยองนอไม่หันอากาศนะฮะหรือนออะงอนางเอกนั่งยอององยองนั่งยองทีนี้ตัวหลังสุดคือตัวอะไรนี่คือไมยมกนะครับไมยมกเนี่ยนะครับเวลาอยู่หลังคําไหน เราก็จะให้คำนั้นเนี่ยอ่านสองครั้งฉะนั้นเวลามีไม้ยมกหลังคำว่ายองอย่างเงี้ยนะมันก็จะอ่านออกเสียงเป็นยองยองทีนี้ลองดูนะครับนอนะอะงอนังเอกนั่งยอองยองนะครับนั่งยองแล้วพอดีเราเจอไม้ยมกก็เลยเป็นยองอีกครั้งหนึ่งนั่งยองยองนะครับนั่งยองยองคืออะไรนั่งยองยองก็คือนี่ในรูปนี่เห็นไหมมี ผู้หญิงคนนี้นะกำลังถือกล้องถ่ายรูปนะครับกำลังจะถ่ายรูปแต่ว่าไม่ได้ยืนถ่ายเห็นไหมกําลังนั่งยองๆถ่ายเพราะว่าเขานั่งยองๆเนี่ยเพื่อให้ได้ภาพหรือ,อ มุมมองที่มันต่ําลงมาจากปกติเขาอาจจะสูงก็ได้นะเขาถ่ายจากมุมสูงแล้วไม่สวยอะ่ะก็เลยต้องยั่งยองๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพในระดับสายตาก็จะสวยขึ้นนะครับนั่งยองๆโอเคก็เหมือนน้องๆครับเวลายืนนานๆแล้วเมื่อยก็นั่งยอง,ยองก็ได้เนาะนะครับถ้าไม่มีเก้าอี้นั่งก็นั่งยองๆได้อ่ะมาดูต่อไปนะครับเต้นระบําเต้นระบํานะครับ คำแรกเต้นนะเต้นเนี่ยมีสระเอมีตอเต่ามีนอนหนูแล้วก็มีไม้โทนะครับเวลาเราสะกดต้องเป็นพยัญชนะขึ้นก่อนใช่ไหมอักษรขึ้นก่อนก็ตอเอนะตอเอเต่เนี่ยนะตอเอเตนอเต้นนะครับตอเอนอเตนไม้โทเต้นตอเอนอเตนโทเต้นตน,นะครับคำต่อไปรอเรือสระอะ รออะระนะครับแล้วก็คำต่อไปนะครับบอใบไม้สระอัมบอ,ออัมบัมอ่าฉะนั้นรวมกันต่อเอนนเตนโทเต้นรออะระบออัมบัมเต้นระบัมอ่าฉะนั้นคำว่าเต้นระบรรัมคืออะไรก็คือการเต้นในรูปนี่เห็นไหมอ่ามีน้องผู้หญิงสองคนกำลังเต้นระบําเลยอ่าใครรู้บ้างเต้นระบําอะไรเนี่ยอ่าใครใครเคยได้ยินบ้าง เต้นระบำชาวเกาะนะครับแต่งตัวเหมือนติดเกาะเลยฉะนั้นะอันนี้คือเต้นระบำชาวเกาะนะครับอ่ะมาดูคําต่อไปผมทรงน้ำพุนะฮะผมทรงน้ำพุโอ้คำนี้สี่พยางเลยอ่ะมาดูพยางแรกก่อนผอพึ่งมอม้าผอมอผมผอมอผมอะ ต่อไปทอทหารรอเรืองงองงูเนี่ยนะครับทอทหารรอเรือเนี่ยเป็นอักษรควบกลํมทอรอนะเสียงจะออกคล้ายๆซอโซนะครับฉะนั้นคํานี้จะเป็นทอทหารรอเรืองงองงูหรือทอรองอทอรอเนี่ยนะฮะมันก็เป็นซอเสียงคล้ายซอโซใช่ไหมทรงเสียงจะออกเป็นทรงซอรออซองอทรงผมทรงนะเอาใหม่พมอผมทอรองอทรงนะผมทรง ทรงอะไรมาดูนอสระอำนำไม่โทน้ำนอนอานำโทน้ำพอสระอุพุพอพ curtain, อุพุผมทรงน้ำพุอ่าผมทรงน้ำพ <enthus tous> <core> ุค <erecht> ืออะไรคือทรงผมเนี่ยที่มันมีทรงทรงเงี้ยี่ชี้ตั้งตั้งตั้งตังตังตอย่างเงี้ยเหมือนน้ำพุไหมอ่ที่มันน้ำน้ำพุมันก็ฉีดขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมครับนี่ไงผมตั้งตั้งตัอย่างเงี้ยเขาเรียกผมทรงน้ำพุ น้องคนไหนทําผมทรงน้ําูุบ้างถ่ายรูปมาให้ครูดูก็ได้นะมันส่งมาทาง YouTube ไม่ได้ก็ส่งมาทางไลน์ที่ครูให้ไว้ก็ได้นะครับจะได้เป็นการสื่อสาร2ทางกันโอเคฝึกได้แล้ว3คํานี้มาดูคําข้างล่างบ้างนะครับคําในกรอบอมีคําว่าอะไรบ้างดูนะครับคาแรกขำขำวิธีการสะกดนะครับขออาขำคำําต่อไปอ้าออองลระอา ออาไม่โทออาท่าทออาถาไม่โทท่าพพอพ,ออพอวางวออางวางบ้างบออางอบางไม่โทบ้างบออางอบางโทบ้าง,ง,าง,ถ,างถาม ถออามอถามถออามอถามห้ามหออามอหามไม่โทรห้ามหออามอหามโทรห้ามฝากฝออากอฝากฝออากอฝากจึงจออึงอจึง จอองจึงแน่นนอแนนแนนไม่เอกแน่นนอแนอแนนเอกแน่นก่อนกอนก่อนเอกก่อนกอนกอนไม่เอกก่อนก้อน ออออกอนกรไม่โทก้อนกอน,ออนออกรโทรก้อนรอบรออบอรอบรออบอรอบฟักฟอ,ฟอไม่หันอากาศอกฟอ,กฟ,ฟ,อกฟักฟออกอฟักเก็บกอเอบ เก็บใต่คูเก็บกอเอบอเก็บไต่คูเก็บ,ค,กบคงคองอคงคองอคงอดอ,ดอดออดอดอดใครคอรอไอใคร พรอไอใครพร้อมพรออมพร้อมไม่โทรพร้อมพรออมพร้อมโทรพร้อมพรวดพรอวดพรวดพรออดพรวดใกล้ กอลาอไอไกลไม่โทรใกล้กอลาอไอไกลโทรใกล้เหลือหอรอเอือเหลือหอรอเอือเหลือ,ห,อ,ลาอาหวานหอวอานอหวานหอวอานอหวานหยิบหอยออิบอหยิบ หอยออิบอหยิบโอโหอโอโอไม่โทรหอโอโหอโอโอโทรหอโอโหเจ้าของจอเอาเจ้าไม่โทเจ้าจอเอาเจ้าโทเจ้า ขอองอของของขอ,อ,องอของเจ้าเอาเจ้าโทเจ้าขออ,องอของเจ้าของนออาณาไม่เอกหน้ากออีนอกินนออาณาเอกหน้ากออีนอกินหน้ากินสำหรับสออัมสำหอรอไม่หันอากาศบอหับ สออมสำหอรออบอรับสำรับชื่นใจชออืนอชื่นไม่เอกชื่นจอไอใจชออือนอชื่นเอกชื่นจอไอใจชื่นใจขอโทษขออขอทอโอสโอทษ ขออขอทอโอสอโทษขอโทษตั้งท่าต่อไม่อากาศงอตั้งไม่โทรตั้งทออาทาเอกท่าต่ออะงอตั้งโทรตั้งทออาทาเอกท่าตั้งท่าสลับสอลอไม่อากาศบอหลับ สลับสอลอะบอหลับสลับเสียสละสอเยเสียสออะสะลอะละแต่ลอลิงเนี่ยนะครับเวลาตามหลังสอเสือจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับจึงออกเสียงเป็นสละเสียสละสอเอเสียสอลอะละเสียสละ่ะคำสุดท้าย รถชาติรถชาติรอสอรถชออ,ดอชาดรถชาติฝึกฝนอ่านให้คล่องนะครับคำศัพท์เริ่มเยอะขึ้นแล้วถ้าอ่านยังไม่ทันเปิดคลิปครูวนๆนะครับฝึกเปิดไปหยุดไปได้เป็นระยะๆะะนะครับเมื่อฝึกคล่องแล้วนะครับไปดูหน้าต่อไปเลยครับ